ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสมัครบัตร weverse Membership นะคะ แล้วก็สอนวิธีการลงทะเบียนบัตร Presale ของ Treasure Maker Membership ด้วยนะคะ ในรอบของ Treasure Maker Membership นะคะ ก็จะกดบัตรในวันที่ 28 มีนาคมเวลา 10 โมงนะคะ แล้วก็รอบ Live Nation Presale จะกดบัตรในวันที่ 29 มีนาคมเวลา 10 โมงเหมือนกัน ส่วนในวันที่ขายบัตรปกติเนี่ย จะเปิดให้กดบัตรในวันที่ 30 มีนาคมตอน 10 โมงค่ะ นั่นมันหมายความว่าถ้าเรามีบัตร Treasure Maker Membership เนี่ย เราก็จะสามารถกดบัตรได้ก่อนรอบอื่นๆ ซึ่งในส่วนของราคาค่าบัตรที่เราจะต้องจ่ายไปเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ 20,000 วอน ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 600 กว่าบาท หลังจากที่เราทำการซื้อบัตร Treasure Maker Membership ในแอปพลิเคชันของ weverse Shop เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันยังไม่เสร็จนะคะทุกคน เพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะต้องเอาบัตรนั้นอะมาลงทะเบียนบัตร Presale ของ weverse อีกทีนึง ซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็จะเป็น คือเขาจะให้เราเนี่ยลงทะเบียนบัตร Presale สำหรับแฟนคลับบน weverse ได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 8 มีนาเวลา 10 โมงถึงวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาเวลา 10 โมง คลิปนี้เราก็จะมาสอนกดทั้งการซื้อบัตร Membership หรือว่า Treasure Maker Membership นะคะ แล้วก็การลงทะเบียนรับสิทธิ์ Presale ของบัตร Treasure Maker Membership ด้วย 2 อันเลย แล้วก็อันนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ได้แค่สำหรับ Treasure นะคะ ของวงอื่นก็สามารถใช้ได้อย่างเช่นของ NCT Dream หรือว่าของน้องไลท์หรือว่าน้องข้าวนะคะ ก็สามารถใช้เป็นวิธีแบบนี้ได้